ต่างชาติมองเมืองไทยเพราะว่ามีกรุงเทพเป็นเมืองหลักที่โด่งดังกว่าเพื่อนบ้านมากๆ แต่ถ้าว่าเพื่อนบ้านไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาเวียดนาม ก็จะไม่ได้มีเมืองแม่เหล็กที่น่าดึงดูดมากนัก อันนี้คือในความเห็นของต่างชาตินะครับ อย่างประโยคนึงนะครับเขาบอกไว้ว่ากรุงเทพคือชื่อของเมืองที่เป็นตัวชูโรงมากๆเลยของประเทศไทย ซึ่งก็มีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักและก็โด่งดังมากกว่าชื่อของหลายๆประเทศ ย้ำว่าเป็นชื่อของหลายๆประเทศนะครับในเอเชีย ผู้คนจากทั่วโลกก็มักจะรู้จักกับกรุงเทพมากกว่าเสมอ แต่ในทางตรงกันข้ามพวกเขาจะจำชื่อประเทศอื่นๆ ในแถบเอเชียกันแทบไม่ได้เลย ความเห็นของชาวต่างชาติวันนี้นะครับก็มีการวิเคราะห์กันว่าเพราะเหตุใด ประเทศไทยถึงประสบความสำเร็จมากๆนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในภูมิภาค บางก็วิเคราะห์ว่าเพราะเมืองไทยก็มีเมืองต่างๆนั่นแหละครับที่มีชื่อเสียง ชนิดที่ว่าแค่เฉพาะชื่อของเมืองท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นพัทยาภูเก็ตแม้แต่กรุงเทพเองก็ยังเป็นที่ที่รู้จักของผู้คนมากมายจากทั่วโลกมากกว่าชื่อของหลายๆประเทศซะอีก อย่างในความเห็นของชอนไทเลอร์นะครับก็มองว่าแทบจะนึกชื่อประเทศไม่ออกเลยในตอนแรก เพราะผมไม่ค่อยจะมีข้อมูลเกี่ยวกับประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ชื่อของพัทยาและก็กรุงเทพเนี่ยผมได้ยินผ่านหูผ่านสื่อต่างๆมาตลอด แล้วก็คุ้นเคยพอๆกับชื่อของโตเกียวประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียว เวลานึกถึงประเทศในเอเชีย ผมจะนึกออกแค่จีนมีญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้ แต่ชื่อเมืองต่างๆของไทยก็เป็นสิ่งแรกที่ผลักดันขึ้นมา ซึ่งก็ยอมรับตามตรงว่าผมเข้าใจว่ากรุงเทพน่าจะเป็นประเทศ แต่ในความเป็นจริงมาทราบในภายหลังว่านั่นคือเมืองใหญ่ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทย และก็มีชื่อเสียงที่โด่งดังพอๆกับชื่อของประเทศที่ถูกพูดถึงมากๆในระดับโลก ความเห็นต่อมาจากบิลลี่ซิแคร์นะครับเขาก็บอกด้วยเช่นกันว่า ผมมาทราบในภายหลังว่าเวียดนามอยู่ใกล้ประเทศไทย ผมพอรู้จักเวียดนามมาบ้างนะแต่มาทราบในภายหลังว่าอยู่ใกล้กับไทย หลังจากเดินทางมากรุงเทพผมก็เพิ่งรู้เรื่องนี้เอง ผมเองได้รู้จักกรุงเทพมากกว่า เพราะในยุคปัจจุบันมีการพูดถึงมากกว่า ในขณะที่เวียดนามจะเป็นที่รู้จักในหน้าประวัติศาสตร์ เราอาจจะได้ยินชื่อของเวียดนามมาบ้างจากอีกซีกหนึ่งของโลก แต่ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำเลที่ตั้งของเวียดนามจะอยู่แถวไหน ในยุคปัจจุบันต้องยอมรับว่าเมืองท่องเที่ยวของไทยเป็นที่รู้จักมากกว่าชื่อของประเทศอื่นๆ และผมก็ได้รู้จักกัมพูชาในภายหลังด้วย หลังจากที่เดินทางไปพัทยา ผู้คนที่น่าบอกกับผมว่าประเทศใกล้เคียงกับพื้นที่ในแถบนี้คือกัมพูชา นั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมเพิ่งรู้จักณตอนนั้น ต่างชาติอีกคนนะครับวิเคราะห์ว่าประเทศไทยเป็นเหมือนประตูที่เปิดประตูให้กับชาวโลกให้มายังภูมิภาคแห่งนี้ ผมเองก็ได้ยินชื่อของเวียดนามเช่นกัน แต่ผมก็ลืมไปบ้างในบางเวลาและก็แทบนึกไม่ออกเลย ว่าพวกเขามีเมืองอะไรที่มีชื่อเสียง แต่กรุงเทพและพัทยาคือได้รับการพูดถึงอยู่ตลอด รวมไปถึงการมีร้านอาหารไทยในอเมริกา ก็เป็นอีกหนึ่งประตูที่ทำให้ผมเข้ามารู้จักเมืองไทยได้มากกว่า ทว่าความเห็นของชาวเวียดนามนะครับก็ร่วมแสดงความเห็นด้วยนะบอกว่า เป็นไปไม่ได้ที่คุณจะนึกอะไรไม่ออกเกี่ยวกับเวียดนาม เพราะในหน้าประวัติศาสตร์เวียดนามมีชื่อเสียงก้องโลกมากที่สุดแห่งหนึ่งในแถบนี้ และเป็นที่ถูกพูดถึงมากจนทุกวันนี้ และมันจะยังไม่เปลี่ยนแปลง แต่ทางฝั่งของคุณวิลลี่นะครับก็เข้ามาโต้แย้ง โดยก็บอกว่าใช่อยู่นะถ้าคนที่คุณหมายถึงเป็นคนอายุ 50 ปีขึ้นไปพวกเขาจะรู้จักเวียดนาม และยิ่งถ้ามาจากอเมริกาและอายุ 50 ปีขึ้นไป พวกเขาแน่นอนรู้จักเวียดนามได้มากกว่าไทยอย่างแน่นอน แต่ถ้าเป็นในยุคปัจจุบันรวมไปถึงคนรุ่นใหม่ที่เดินทางไปทั่วโลก ณ ตอนนี้รวมไปถึงโซเชียลมีเดียที่ถูกพูดถึงในยุคปัจจุบัน เหมือนกับว่าทุกเมืองที่มีชื่อเสียงรวมไว้ที่ไทยหมดเลย มันอาจจะเหลือเชื่อนะ แต่ผมมองว่าหลายๆคนในตอนนี้ในยุโรปมีแนวโน้มที่พวกเขาจะรู้จักกรุงเทพได้มากกว่าประเทศของคุณแล้ว เรากำลังพูดถึงในยุคปัจจุบันกันอยู่นะ ความเห็นต่อมาก็บอกว่าฝรั่งเศสมีเพียงปารีสที่โด่งดังเป็นเมืองที่โด่งดังมากๆ นั่นคือฝรั่งเศสที่มีชื่อเสียงและก็ความนิยมเป็นเบอร์ต้นๆของโลกมาตลอด แต่ก็มีเพียงเมืองเดียวที่มักจะทำให้ผู้คนจากทั่วโลกนึกชื่อออก แต่ประเทศไทยกลายเป็นว่าทุกวันนี้มีถึง 3 เมืองเลยหรืออาจจะมากกว่านั้นที่เป็นที่รู้จักไปทั่วโลก ประเด็นคือไทยไม่ได้มีแค่กรุงเทพแล้วนะสิ แต่พวกเขายังมีเมืองอื่นๆที่โด่งดังตามๆกันมา ทางฝั่งของเพื่อนบ้านกัมพูชานะครับก็แสดงความเห็นด้วยเช่นกันบอกว่า คือถ้าพนมเปญของเขาโด่งดังเทียบเท่าพัทยาได้ นั่นอาจจะดึงความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั่วโลกได้เช่นกัน แต่ต้องยอมรับว่าเมืองดังๆในเอเชียต่างอยู่ที่เมืองไทยหมดเลย นั่นจึงทำให้โดยรวมของทั้งประเทศก็ได้รับความนิยมมากกว่าเพื่อนบ้าน ดีแค่ไหนที่บาหลีไม่ได้อยู่ที่เมืองไทยด้วย ไม่เช่นนั้น เมืองไทยอาจจะผูกขาดด้านการท่องเที่ยว ด้วยความที่มีชื่อเสียงสูงสุดอย่างแน่นอน อันนี้ก็บอกประมาณว่าดีแล้วที่บาหลีนะครับอยู่ที่อินโดนะ ถ้าบาหลีอยู่เมืองไทยด้วย ก็คงจะไม่มีประเทศไหนที่จะแข่งกับการท่องเที่ยวของไทยได้เลย ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับมองอีกมุมบอกว่า ผมกลับไม่ได้สนใจเมืองเหล่านั้นของไทยนะ มีเมืองอีกมากมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ยอดเยี่ยมไม่แพ้กัน เพียงแต่ไม่ได้มีชื่อเสียงและถูกพูดถึงในระดับโลกเลย เมืองไทยมีข้อได้เปรียบมากๆที่มีเมืองหลายเมืองที่เป็นแม่เหล็กทำหน้าที่นั้น ดึงดูดผู้คนเข้ามา ผมอยากให้ทุกคนลองไปที่เมืองอื่นๆด้วยสำหรับในไทยผมประทับใจอีกหลายๆเมืองเลย เมืองเล็กๆทางตอนเหนือของไทยที่ยังมีประชากรไม่เยอะก็มีความน่าอยู่ไม่แพ้กัน รวมไปถึงประเทศอื่นๆ ในแถบเพื่อนบ้านด้วย ความเห็นต่อมานะครับก็พูดแบบติดตลกเชิงใส่ตินะก็บอกว่าชาวรัสเซียเดินมา10คน มีแนวโน้มว่าชาวรัสเซีย10คนจะรู้จักพัทยาไปแล้วประมาณ9คน แต่ประเทศอื่นๆ ชาวรัสเซียจะไม่ค่อยรู้จักเลย ชื่อเสียงของเมืองค่อนข้างมีผลต่อการตัดสินใจในการเดินทางมามากๆ จะเห็นได้ว่าหลายๆคนแทบจะนึกไม่ออกเลยว่าชื่อเมืองของเวียดนาม หรือกัมพูชามีอะไรบ้าง แต่สำหรับผมนึกออกอีกประเทศที่อยู่ใกล้ไทยก็คือสิงคโปร์ ผมคิดว่าสิงคโปร์เป็นประเทศที่มีชื่อเสียงใกล้เคียงกับกรุงเทพอยู่นะ ตัวเมืองก็คือสิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆ ก็เลยทำให้จำได้ แต่ถ้าว่าประเทศอื่นๆ ยังไม่มีเมืองไหนที่มีชื่อเสียงได้เทียบเท่าระดับกรุงเทพและก็สิงคโปร์ ความเห็นต่อมาครับบอกว่าน่าเสียดายที่ผมรู้จักกัมพูชาและเวียดนามในภายหลัง ผมเองไปกรุงเทพบ่อยครั้ง โดยที่ไม่รู้เลยว่าประเทศรอบข้างเป็นประเทศดังกล่าว ผมเข้าใจว่าเมืองไทยติดกับจีนมาตลอด มีพื้นที่ใกล้กับจีนดูจากแผนที่นะ ผมไม่ได้สังเกตว่ามันมีรายละเอียดมากกว่านั้น ด้วยความที่จีนเป็นประเทศที่ใหญ่มากๆ ผมก็เลยเข้าใจมาตลอดว่าไทยอยู่ใกล้กับจีน มิฉะนั้นผมคงได้แวะพื้นที่ใกล้เคียงด้วย ความเห็นต่อมาครับบอกว่าเพราะไทยกำลังสร้างการเดินทางที่ยอดเยี่ยม พวกเขากำลังพัฒนาโดยรวมสุดยอดเมืองไว้เป็นที่สุดสำหรับการท่องเที่ยวเอาไว้ที่ประเทศเดียว เรื่องนี้ค่อนข้างมีผลนะ เพราะเพื่อนบ้านไม่ได้มีเมืองที่มีชื่อเสียงเทียบเท่ากันได้เลย นั่นจึงทำให้ไทยสามารถครองตลาดการท่องเที่ยวในภูมิภาคไว้ในมือได้ยาวๆ ต่างชาติคนต่อมาครับยืนยันเช่นกันบอกว่า เมืองท่องเที่ยวของไทยดึงดูดต่างชาติไว้ได้มากทำให้ตัวประเทศเองก็ได้รับความสนใจมากกว่าประเทศอื่นๆอีกด้วย ไม่ได้ในความเห็นของอดัมเบกนะครับก็บอกว่า ผมเริ่มต้นและเปิดใจให้กับทุกประเทศในเอเชีย เพราะการเริ่มต้นที่กรุงเทพ เพราะกรุงเทพดึงดูดให้ผมเข้ามาได้ลองปรับตัว และค่อยๆซึมซับกับวัฒนธรรมที่แตกต่างออกไป หลังจากเดินทางไปทั่วประเทศไทย จากนั้นผมจึงไปที่เวียดนาม ไปที่ฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียด้วย ผมไม่อยากจะเชื่อว่าเพียงจุดเริ่มต้นเล็กๆในกรุงเทพก็ทำให้ผมสามารถกล้าลองออกไปเสี่ยงกับพื้นที่ที่ผมไม่คุ้นเคยได้ขนาดนี้ ซึ่งผมไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าประเทศอื่นๆจะเป็นอย่างไร แต่เป็นเพราะกรุงเทพดึงดูดผมเข้ามา จึงทำให้ผมสามารถค่อยๆ ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมในแบบของเอเชียได้ ผมค่อนข้างเห็นด้วยที่ประเทศอื่นๆ ไม่ค่อยมีเมืองที่สำคัญ นั่นจึงทำให้ผมรู้จักกับกรุงเทพก่อน แต่ถ้าผมไม่ได้มาที่กรุงเทพ ผมอาจจะไปเมืองที่ทำให้ผมปรับตัวยาก และผมอาจจะไม่กลับมาในที่สุด ความเห็นจากโจนัสวิลสันนะครับก็บอกเช่นกันว่าเกือบพลาดมากๆเลยหากไม่ได้มากรุงเทพก่อนนะ ผมคงเที่ยวในประเทศในแถบเอเชียด้วยโลกทัศน์ที่แคบกว่านี้ ผมเองรู้จักญี่ปุ่นมากที่สุด เพราะสื่อบันเทิงของญี่ปุ่นนั้นตีตลาดไปทั่วโลก ก่อนจะรู้จักเมืองอื่น และมีชื่อเสียงตามมาประเทศไทยในยุคหลัง เป็นที่ถูกพูดถึงมาก ผมจึงเริ่มเดินทางไปที่ประเทศไทย ผมไปที่กรุงเทพเลย อันที่จริงผมค่อนข้างประทับใจความเป็นญี่ปุ่น ผมได้ยินมาว่ากรุงเทพเองก็ได้อิทธิพลจากญี่ปุ่นไม่น้อย แต่ก็ไม่ได้มีความตึงเครียดหรือมีความเป็นระเบียบในระดับที่ญี่ปุ่นเป็น ผมประทับใจที่ค่าครองชีพในกรุงเทพนั้นตรงกันข้ามกับในโตเกียวอย่างสิ้นเชิง มันเป็นความลงตัวที่ค่อนข้างโอเค หลายๆ อย่างไม่ได้แพงจนเกินไปแบบที่เจอในโตเกียว แต่ก็ยังพอมีความเป็นระเบียบอยู่บ้าง กรุงเทพเป็นเหมือนศูนย์กลางเส้นทางการเดินทางที่ดี ผมมักจะแนะนำให้กับเพื่อนๆ และทุกคนก็ประทับใจมากๆกับวัฒนธรรมที่แตกต่าง หลายๆ คนค่อนข้างชื่นชมไปในทิศทางเดียวกัน ว่าเป็นเมืองที่มีการเดินทางที่ดี และก็สามารถทำให้เดินทางไปยังสถานที่อื่นๆ รวมถึงประเทศใกล้เคียงได้อย่างสะดวกอีกด้วย โดยความเห็นจากต่างชาติอีกคนนะครับก็ถึงกับขอบคุณกรุงเทพกันเลยทีเดียวนะครับ โดยคนนี้ก็บอกว่า กรุงเทพมหานครคือประตูสู่เอเชียอย่างแท้จริง เมืองแห่งนี้น่าประทับใจได้มากกว่าทุกๆตัวเมืองที่ผมเคยไปมา ที่นี่คู่ควรกับเป็นเมืองที่ยอดนิยมมากที่สุดในปีนี้ ขณะที่ชาวเวียดนามนะครับที่เคยพูดคุยกับนักท่องเที่ยวที่ไปแวะที่กรุงเทพมาก่อนนะครับก็เข้ามาแชร์เรื่องราวนี้ด้วยนะครับ บอกว่ากรุงเทพไม่ใช่แค่เมืองหลักที่ดึงดูดให้ผู้คนจากทั่วโลกมาเยือนไทยอีกต่อไปแล้ว แต่ก็เป็นเหมือนเมืองที่ดึงดูดผู้คนให้มาอย่างประเทศเพื่อนบ้านด้วย ขณะเดียวกันก็มองว่าเวียดนามก็ต้องปลุกปั้นเมืองที่โดดเด่นขึ้นมาด้วย ช่วยทำให้การท่องเที่ยวในภูมิภาค สามารถครองตลาดการท่องเที่ยวในระดับโลกได้มากขึ้น อันนี้ก็เป็นความเห็นของชาวเวียดนามปิดท้ายไว้นะครับ ว่าถ้าทุกๆประเทศนะครับช่วยกันดันการท่องเที่ยวในแถบนี้นะครับ ก็อาจจะทำให้สามารถครองตลาดครองใจคนจากทั่วโลกได้นะครับ ไม่ใช่แค่อยู่แค่ในไทยเท่านั้นสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไร อย่าลืมฝากความเห็นไว้เช่นเคยนะครับ หรือถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถกดดูที่คลิปอื่นๆต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ มีหลากหลายร้อยหลากหลายพันเรื่องราวให้เลือกชมนะครับท่านผู้ชมสามารถเลือกหัวข้อที่สนใจได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดี